มาก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะวันนี้เราจะมางัดข้อกันเย้ What are you doing?
กว่าจะกระโดด
อืม
ว้าบปับ นั่งไปเลย เลย
อ่าก่อนแรกเลยเราก็ต้องบีบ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 
ก็ ก็กันโง่อีกแล้วเนี่ยก่อน กันโง่อีกแล้วนะกู
แต่ก่อน
ถ้าเกิดทำอย่างนี้ก็ดู นี่ คนโง่ดิแล้วก็ เดี๋ยวก็บอกไปทำกัน
อ่า สิบแปดจึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อืมโอ้ย อู้ เออ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ยเลยเลยเลย
เอาด้วย เอา เข้าอีกรอบนึง
ไม่อยากจะเชื่อ
อะไร
ที่ผมได้จริงๆหรือ หยุดเลยหยุดหยุด เอ่อสัตว์เลี้ยงนี่ผมได้ผมได้ได้ยังไงอุปกรณ์มาเลย
ปลา
ให้ดูก่อนว่าจะ เออได้อันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ
ครับ
เอ้ยไม่ ไม่อัตโนมัติแล้ว โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้อยู่ จุบยก ยก ยก ยก
เล่นคอมดีกว่า
เดี๋ยวคอยเล่น วางกะลัน เดี๋ยวป้าหยิบเอาไว้ข้างนอกก่อน ถ้าจะไม่ stop อะ stop
อ่าเออแกเจ้ายินหนู เอ้ย อย่าไม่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 มีทางไม่มีทางไม่ไม่ ไม่ ไม่ อย่า ตุ๋ยเอ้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 ยจุ๊บจุ๊บเอ้ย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 ไปไปไป ไปดิไม่ เออไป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  เฮ้ย เฮ้ยมือนิ้วแล้วนะเฮ้ย อย่าใช้หกนิ้วกดไปเลย เพราะเล่นในโทรศัพท์แล้วก็มันใช้หกนิ้วกดไปเลย อืม ว่า ตอนนี้เราชนะไปห้าสิบรอบ เรากำลังจะ รับของ Time Boy Boost อันนี้ต้อง อ่าอันนี้ผมเปิดได้แล้วอันนี้ สาม เค มามาต่อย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 เอาถึงหนึ่งพันห้าร้อยโอเค
ไอ้โก้แผ่นดินไหว โอ้แผ่นดินไหว
อ้าว จะไปสองพันแล้ว ไม่เป็นไรเอาสองพันไปเลยเฮ้ ไปสองพันแล้ว ไปก็ ความแข็งแรงของมือ
อุ้ย
จุ๊บ
จองหัวใจ
จุ๊บ
จองหัวใจแล้วก็
กันเดี๋ยวพวกเราอันนี้กันประทายคลิปลูกเคเบิลสตอรี่อ่ะ ปั๊บโอ้ไม่นะสายแล้วต้องไปโรงเรียนแบบเนี้ย แล้วกูก็เป็นคุณครู เอาปะ เดินเดินเดินไปเดิน เดินต่อยหน้า อิชอะเอะอิชอะ หกนิ้วตุรุบ ปิ้วปิ้ว ปิ้ว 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 โอเคมาเลยเจ้า เจ้ายิ้มหนู ตอนนี้ข้ามีหกพันเจ้ามี ห้าพัน รอบนี้เก็บแพ้ฉันง่ายๆแน่อ้าว อ่าแปดนิ้วเออเออ เออ
สำเร็จ
ไอ้นี่มันยังสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้น จง จงห้าพันฟ้าก็ตอนนี้เราพละกำลังเก้าพัน แต่มันยังไม่พอ ต้องเพิ่มอีก
กันเข้าแมปใหม่ดีกว่า
นี่อันนี้ อ้าว อันนี้ จงกลายเป็นห้าพัน
อาโต
ตอนนี้เรามีหนึ่งหมื่นสอง
โตไปโตไปโตโตไปโตโตมาโตโตโตไปไป
พันแล้ว อ่าอีกัญญาก็ถ่ายคลิป เออ โอเคเราจะมาต่อยไอ้นี่กัน จงกลายเป็นห้าพันต่อยทีเดียวว้าตอนนี้เรามี พละกำลังหนึ่งหมื่นห้า จะมาสู้กับไอ้หมอนี่กันมาเฟียบอส คุณมาเฟียบอสเยอะเออเอออ้าวอ้าวอ้าว นั่นไงผมว่า อ่าแต่ผมว่าผมต้องสู้นี้ได้ อืมอืมเรียบร้อยผมชนะเย่ผมชนะ โย่ผมปุ๊บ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 ผมผมแค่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  หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดครั้ง บุรีแว่นในหล่นอ่ะ ทุกคนเห็นไหมที่พื้นที่โต๊ะอ่ะ แว่นนายหล่น ผู้ชมลองดูดิ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่
เราก็นอกจากแมปไปเลย
นี่มันเป็ด ฮะ เป็ด อ้าว สู้กับใครอ่ะ อ๋อ อ้าว ก็ผมยืนตรงเนี้ย ก็มาตรงนี้ โอเค เฮ้อ ตอนนี้ต้องใช้เท่าไหร่หมื่นห้า สามพัน โอเคเรามาต่อยให้มันหนึ่งหมื่นกันนี่จ้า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  เฮ้ยไม่เอาดิเอาอันนี้เออ
ในรถ ในรถเขานั่งอย่างนี้กันเหรอ นั่งดูดิในรถเขานั่งอย่างนี้กันเหรอเพื่อน นี่มานั่งอย่างนี้ก็ต้องดูดิเนี่ยมานั่งอย่างนี้ แล้วก็มานั่งอย่างนี้
หืม หืม งั้นตอนนั้นผมก็ยกกันอีกได้ ตอนนั้นมันห้าพัน ไม่ใช่ต้องใช้หมื่นห้า อึ๊บยกทีหนึ่ง ได้เท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อนี่ ที่เรนโบว์ป่ะ อ๋อเรนโบว์เรนโบว์ แล้วผมยังไอชนะไอ้นี้ได้อยู่ไหม ถ้าเกิดผมรู้ โอ้ผมแพ้ ถึงเวลาแล้วสินะอันนี้คือ เอ๊ะ มันบังผม ต้องใช้วิน ผมมีแค่นี้ แล้วก็แค่ ออกกำลังกาย
เปลี่ยนซบไปเหมือนเดิม
ทีวีแมน
บายบายทีวีแมน แล้วขอโทษทีวีแมนแหละ เราจะไปก่อน
มีคนมาฟ้องผม ว้าฮ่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 า ฮ่าฮ่า
เราจะเปลี่ยนบ้านใหม่เป็นบ้าน
ฮ่าโอเอเอโอเอเอโออา
คลุก
เอเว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 
คลุกหาคลุกคลุก
มาห้าพันกับหนึ่งหมื่นห้าหนึ่งหมื่นหกอะห้าพันกับหนึ่งหมื่นหกเป็นไงล่ะ นี่ ไปสิบสามโอเคไปละ
โก
อืม
โกโกอยากเอาบ้านไหน โกก็จะเอาบ้านไหนดีอะ
ไม่รู้ว่ากบลักออกกำลังกายอยู่มิสเตอร์บอมเบิร์ดกิตเตอร์บอมเบิร์ด
เอาบ้านนี้ก็แล้วกันจึ๊บ ปึ๊บ
โอเคยกไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ ไม่เอาอันนี้ มาอืมอืมอืม เฮ้ยฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า อืม อืม ไปทุกจังมัน หนึ่งหมื่นห้า หมดแล้ว อืมแป๊บนึง น้ำ อร่อยจังเลย อืม เดโดโด ผมชนะผมชนะผมชนะ
ตัวเองดีกว่า ตัวเอง
พวกมันไม่ใช่หรอเอ๊ะลิงนี่คุณคุณนะ นี่ลิงนี่คุณคุณนะ นี่ เอ้ย เออ ตก อ้าว อ้าวตกแมป โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ